คนนำกันครับคุณแบบครับผม
อ๋ออันนี้คือสาวงามนะคะใน
ครับแม่ครับจากอำเภอเมืองครับแม่ครับผมผ่านมาแล้วครับผม
ส่วนราชการ 50 สาวงามนะคะ คณะดนตรีประกอบด้วยกลองตุ้มพังฮาดและพิณนะคะท่ารำนะคะจังหวะช้า7ท่ามีบอกท่ารำด้วยนะคะ
ครับผม ครับจังหวัดประวัติศาสตร์อีก
และก็ท่ารำจังหวะเร็วด้วยนะคะ3 ท่า
แมนครับ
นะคะได้ถอยคนละก้าวนะคะถอยคนละก้าวเพื่อที่จะให้ขบวนนางรำนะคะได้แสดงและให้คณะกรรมการได้เห็นชัดเจนส่วนไมค์เดี๋ยวจะเอาลงไปให้ทั้งสองไมค์
สาธุเด้อพวกผู้ข้าขอนบนอบนิ้ว ยกมือไหว้พญาแถน อยู่ทั้งแดนวิมานสวรรค์สันฟ้า โปรดเมตตาและหลิงลำประชากร ชาวยโสธรพร้อมกันมาบูชาพอ ขอฝนให้เพียงพอ เอาแต่ก่องามเต็มทงทั้งผู้สาใหญ่หน่อยซุ่มน้ำทั่วถึงแน่ทอน สาธุ
โอ้ พี่น้องเฮาโอ้
โอ้ โอ้ พี่น้องเฮาโอ้
ผม พุทโธ นะโมเป็นเจ้า
โอมพุทโธ นะโมเป็นเจ้า
คอยที่เว้าว่าตุ้งแต่ชุมชน
คอยสิเว้าว่าทุ่งแต่ชุ่มชน
เป็นตำบลคนลือคนกา
เป็นตำบลคนลือคนซา
ไปตุงกาหนึ่งเดียวในโลก
ไป ตุงกาหนึ่งเดียวในโลก
ใต้โจกโลกว่าหาเบิ่งได้บ่อนเดียว
ให้โจกโลกาหาเบิ่งได้บ่อนเดียว
แหล่งท่องเที่ยวคนโสดคนจำ
แหล่งท่องเที่ยวคนโจดคนจำ
วัฒนธรรมสุน